Ooh. Slow down, hold on, take a breath.
บริษัทเราเนี่ยก็มีทั้งขายอะไหล่ด้วยนะครับอะไหล่รถบ้านไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างบันไดนะครับขาตั้งไฟฟ้ามีทั้งไฟฟ้าทั้งแมนนวลแล้วก็ประกอบตู้ที่เป็นรถบ้านระยะเวลาที่เราได้ทำตู้มาเนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับเนื่องจากเราจะทำตามความต้องการของลูกค้าทุกคนทุกคันจะไม่เหมือน กัน
I don't need to tell you facts. You know I always want you back. Girl, I could give you.
ในอนาคตเนี่ยแบรนด์ของตี้มอเตอร์โฮมนะคือทุกคันจะไม่เหมือนเดิมเลยเพราะว่าเจ้าของแต่ละคันแต่ละคนจะเป็นเอกลักษณ์ของของเขาเองนะฮะของเราจะไม่ได้มีแบบมาตรฐานเป็นเป็นทางการนะครับก็คือเราจะทำทุกคันให้ให้เป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าทุกคนครับพี่สั่งทำเพื่อลูกค้าเฉพาะคนนะครับก็เลยเป็นผลงานอยากให้ติดตามกันนะครับก็จะมีแปลกๆใหม่ๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นไอเดียของทางเจ้าของรถนะครับเป็นหลักส่วนผมก็จะเสริมแค่ด้านเทคนิควิศวกรรมเข้าไปแค่นั้นเอง สำหรับรถ Toyota คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าเป็น โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงม้าค่อนข้างจะเกินเกินเหลือๆเลยครับสำหรับขึ้นเขาขึ้นอะไรเนี่ยสบายเพราะว่าสเปคเครื่องยนต์นะครับที่จะมาทำรถบ้านปกติก็ควรจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับภายนอกนะครับผมก็จะเริ่มจากตัวเซ็นเซอร์นะครับพี่จะมีเซ็นเซอร์ด้านบนนะครับที่พี่เห็นด้านบนนะครับเป็นเซ็นเซอร์เวลากันโดนกิ่งไม้นะครับ แล้วก็จะมีไฟภายนอกนะครับแล้วก็มีหน้าต่างนะครับในส่วนของห้องนอนนะฮะ ครับแล้วก็ไล่ลงมาจะเป็นกระจกหูช้างครับพี่ ตัวนี้กระจกหูช้างมีไฟเลี้ยวพร้อมนะครับถัดมาช่วงกลางนะครับก็จะมีออนนิ่ง นะฮะทำให้เราสามารถนั่งข้างรถได้อย่างสบายนะครับแล้วก็หน้าต่างส่วนของห้องนั่งเล่นจะเห็นว่าจะใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยครับพี่บานนี้ปกติจะเป็น เก้าสิบคูณสี่สิบห้าฮะส่วนบานนี้จะเป็น หกสิบคูณหนึ่งเมตรครับพี่
อือฮึ
ครับก็คือจะกว้างกว่าปกติ
กระจกนี้เราจะมีมุ้งลวดทั้งหมดเลยใช่ไหม
เอ่อกระจกจะเป็นกระจก อาร์ วี นะครับพี่ก็คือมีม่านและมุ้งในตัวทุกบานเลยฮะ
อ่า อ๋อ
ใช่ก็จะมีเป็นชุดของ อาร์ วี สำเร็จรูปมาเลยครับ ครับเป็นชุดมาตรฐานนะฮะ
เป็นชุดมาตรฐานชุดเต็มอืมอืมอืมครับ
ใช่ชุดเต็มมาตรฐานครับพี่ ครับผมส่วนด้านข้างถัดลงมานะครับจะเป็นที่เติมน้ำเป็นช่องเติมน้ำนะครับ
ครับ อือฮึ อือฮึ
อันนี้แล้วพิเศษคันนี้มีครัวครับพี่
อ่าฮะ
ก็คือมีโต๊ะสำหรับทำครัวฮะปิดขึ้นลงได้
อ่าฮะ อ๋อ
โต๊ะข้างรถนะฮะไม่ใช้ก็คือล็อกสองจุดโอเค
ครับ ครับอือฮึ
เป็นโต๊ะเก็บข้างรถนะฮะ
ครับ
ถัดมาครับพี่ครัวสไลด์คนที่ทำครัวจะชอบกัน
ครับ
นะครับก็คืออ่าเดี๋ยวผมพับเก็บก๊อกพับเก็บก่อนนะฮะ
ตัวนี้เป็นเตาสแตนเลสใช่ไหม
เป็นสามศูนย์สี่เลยครับพี่
มันจะมีมีหัวเตาแล้วก็มีเป็นซิงค์ล้างมือ
ซิงค์ล้างมือ ใช่อยู่ในตัวเลยแล้วก็มีเตาแก๊สอ่า
อยู่ในตัว แล้วก็สามารถพับเก็บได้
พับเก็บได้ครับผมผมเนี่ยฮะดึงสไลด์ออกมาได้สอง step
อือฮึ ครับ อ่า
step แรกจะเป็นเตานะครับพี่
ครับ
step ที่สองสไลด์ตรงนี้นะครับ
ครับ
ปุ๊บดึงออกมา
ครับ
อ่าจะเป็นที่ล้างเปิดขึ้นมาครับพี่เป็นก๊อกพับเปิดน้ำล้างมือได้
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
ครับผม
ก็เหมาะนะ นั่งยืนตรงนี้ก็สามารถที่จะทำครัวทำตรงนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นครัวเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มากแต่ก็ทำได้ทุกอย่างอะไรเนาะ
ครับ ครับก็คืออ่าอยู่ข้างนอกก็จะไม่เหม็นควันมากมายครับผม
ครับ ครับ
คันนี้ถือว่าจัดเต็มเลยครับพี่
เออเก็บครัวเก็บอะไรง่ายๆเลย
ครับถัดมาครับเป็นประตูประตู อาร์ วี
ครับ
นะครับพี่แล้วก็บันไดเป็นบันไดไฟฟ้าครับพี่รุ่นนี้
บันไดไฟฟ้าเลยเหรอ
ใช่ครับพอเปิดประตูปุ๊บ บันไดกลาง ออกมาเลยแล้วก็มีไฟด้วยนะพี่
อ๋อ ครับ อือฮึ
อ่ามีไฟอยู่ตรงนี้
ครับ แสงสว่างด้วยนะเออเวลาเดินเดินขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจมองเห็นไหมมีไฟส่องแสงสว่างด้วย ใช่ครับพี่ดูเลยนะพอเราปิดปุ๊บ
ฮะ ครับ
อ่า
โอ้โห
แต่เลือกเป็นแมนนวลได้นะครับ
ครับ ครับ
เลือกเป็นแมนนวลจะเปิดปิดเองได้ครับผม
อือฮึ อ๋อ ประตูนี้มันมี มีอะไรมั่ง มีมุ้งใช่ไหม
อ่าประตูก็จะมีม่านและมุ้งในตัวครับพี่ถ้าเราแยกออก
ครับ ถ้าจะเปิดสมมุติเราเปิดประตูไว้ แล้วก็ปิดมุ้งอย่างเดียว
อย่างนี้ได้เลยครับพี่ ครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานชุดนี้ฮะสมมุติว่าจะ
อ๋อ
Open Air ครับ
ครับ อือฮึ
ครับก็คือจะมีกิว
อือฮึ อือฮึ
อ่าเป็นเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็มีมุ้ง
ครับ
นะครับ
แต่บันไดเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ได้เลย
ใช่ครับเปิดเปิดตั้งค้างได้เลย
ใช่ไหม เปิดไว้ตลอดได้เลยไม่ต้องปิด
ใช่เปิด
ปิด เก็บตอน ตอนจะกลับอย่างเดียว
ได้ครับ
ได้เหมือนกันเนาะ
เปิดแมนนวลกดปุ่มนี้ได้เลยครับพี่
อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าเนี่ยครับกดแมนนวล
อ่า ครับ
อันนี้จะเป็นแมนนวลละ
ครับ
จะค้างไว้ละ
อ่า
ครับผม
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะด้านบนก็มีไฟส่องสว่างให้นะครับตอนคืนนี้นะ
ครับ ครับตรงนี้ก็จะมีปึ๊บลงมา
อ๋อ เป็นมุ้งม่านบานเกล็ดนะ
ใช่ เป็นม่านใช่ครับเป็นม่านขึ้นไป
อือฮึ เออ
เอ่อที่ล้างเท้านะฮะปกติมีให้ทุกคันอยู่แล้ว
ครับ ครับ
อันนี้ที่ชาร์จไฟครับพี่
ครับ อือฮึ
ครับผม คันนี้พิเศษครับพี่
ครับ
มีขาตั้งจักรยานแถมให้
อ๋อ
แต่ไม่ได้แถมจักรยานนะครับพี่เพราะว่าจักรยานนี่
อ่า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 
ความผูกพันของทางเจ้าของนะครับพี่
ครับ อือฮึ
ครับ
อ๋อ เราเราทำเป็นลักษณะตัวขาจับแบบนี้เลย
มี ใช่ครับมีขาจับมาตรฐานตัวนี้มาให้เลย
โอ้โห
ไว้แขวนจักรยานได้เลยฮะ
เออ ไม่ใช่แบบที่แบบ ขึ้นไปวางบนล้ออะไรอย่างนี้ไม่ใช่เลย
ทั่วไป ไม่ใช่แล้วครับครับ
ลักษณะเป็นตัวจับแบบนี้เลย
ตัวจับมาตรฐานครับ
ของทูเล่นะฮะ
ทูเล่ครับผม
โอ้โหเท่อะแต่จะจับได้คันเดียวเนาะจับ
จับใช่ครับจับได้หนึ่งคันฮะแต่ว่าจริงๆ
ได้หนึ่งคัน ครับแต่ก็รับน้ำหนักได้สูงอยู่เหมือนกันนะ
เอ่อคันเนี้ยพี่เขาเคยอีกคันหนึ่งนะฮะคันเล็กเนี่ยได้อีกคันหนึ่ง
ครับ อ๋อ
ใช่
อืมอืม
ได้สองคัน
ใส่ได้สองคัน
ครับผม
ครับก็ประมาณนี้นะ
ด้านบนครับพี่
ครับ
เราซ่อนแอร์บ้านไว้
ครับอ๋อคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านบน
คอมเพรสเซอร์แอร์จะอยู่ด้านบน
ครับ
ระบายความร้อนได้ดีมาก
อืมอืมอืม
เสียงก็ไม่ดังด้วย
ครับ
นะครับรุ่นนี้ผมว่าตำแหน่งแอร์จริงๆตรงนี้เหมาะมากเลย
ใช่ใช่
ดูเหมือนจะเป็นสปอยเลอร์ใหญ่นิดนึงแต่ว่าใช้งานได้ครบถ้วนเลย
เออใช่ใช่ เออ
ครับผม
เวลาขึ้นไปล้างเมนทนงทแนนนี่ได้เลยเดี๋ยวเปิดประตูออกปุ๊บนี่
ใช่ครับมีช่อง service ด้านล่างด้วยนะครับ
โอ้โห ครับ
ขาตั้งไฟฟ้าครับพี่คันนี้
อ่ะฮะ
อ่ามีขาตั้งไฟฟ้าอยู่นี่ฮะ
ครับ
ครับผม อ่าเดี๋ยวพอดีเดี๋ยวต้องเอาอุปกรณ์มานิดนึง
อ๋อเป็นเป็นล็อก
เป็นล็อก
หกหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมใช่แล้วก็ตั้งขาตั้งไฟฟ้าเลยฮะ
นะฮะ อ่าฮะแล้ว
คันนี้ครบเลย
ครบเลยนะ
คันคันนี้ครบเลยฮะมีขาตั้งไฟฟ้าด้วยครับผม
อือฮึ ครับ โหมีทุกอย่างจริงๆคันนี้
ครับแล้วก็ระบบท่อของเรานะครับพี่
ครับ
เหมือนเดิมครับพี่
ครับหกท่อ
ใช่ครับผม
อืม
ก็จะมีจาก back tank นะครับ
ครับ
back tank ก็จะมีหนึ่งน้ำล้นนะครับ
ครับ
สองจาก gravity back tank
ครับ
สามป่อนจากปั๊มปั่นตะกอนครับพี่
ครับอือฮึ
back tank นะครับแล้วก็จะมีจาก grey tank น้ำล้นนะครับแล้วก็
ครับ
grey tank gravity
ครับ
นะครับแรงโน้มถ่วงแล้วก็จะมีน้ำล้นของถังน้ำดีฮะ
อ๋อ
ใช่
ใส่ชุดเต็มเลยนะฮะ
ใส่ชุดเต็มเลยครับแล้วก็
อือฮึ
back tank จะอยู่ตำแหน่งยางอะไหล่ครับพี่
ครับ
ที่พี่เห็นกาวหลอดจะอยู่ตรงนี้ทุกคันพี่
ครับครับ
จะมีกาวหลอดอยู่พันอยู่ข้างท้ายฮะ
อือฮึ
ก็เวลาเราไปก็ลงกาวหลอดนิดนึงฮะ
อ๋อ
ก่อนใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในนะครับผมคันนี้จะพิเศษนิดนึงคือต้องการปั๊มเสียงเงียบพี่
ครับ ครับยังไงฮะ อือฮึ
ก็เลยใช้เป็นปั๊มสองร้อยยี่สิบคารีน่าเสียงเก็บเสียงเลย
ปั๊มสองร้อยยี่สิบ ครับ ครับ
เป็นปั๊มเก็บเสียงจะเงียบมากเลยพี่ไม่ไม่ได้ยินเสียงเลย
อ่าใช่ใช่
ครับผมแล้วก็อันนี้ช่องชาร์จไฟครับพี่
ครับเอาไฟเข้า
เอาไฟเข้านะฮะ
เป็น power plug เนาะ
ครับผมแล้วก็เช่นเช่นเดิมครับพี่หน้าต่าง
ฝั่งนี้สามบาน
ฝั่งนี้จะมีสามบานห้องน้ำหนึ่ง
อ่าฮะ ครับ
นั่งเล่นหนึ่ง
อือฮึ
ห้องนอนหนึ่งใช่แล้วก็จะมีไฟหัวรถ
อือฮึ ครับ
สองจุดนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านบน
ครับ ครับ
ด้านหลัง
อือฮึ
ด้านบนจะมี
เซ็นเซอร์ให้รอบคันเลย
รอบคันเลยครับด้านบนด้วยครับ
เออ โอ้โห
ปกติจะมีแต่เซ็นเซอร์ด้านล่างกันแต่นี้เผื่อโดนใกล้กิ่งไม้ครับพี่
ครับ ครับ อือฮึอ่ะไหนๆก็อยู่ตรงยางแล้วฮะยางตัวนี้เป็นอะไรฮะเนี่ย
โอ้โหตัวนี้ให้เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่เลยครับพี่
ใส่โยโกฮาม่าด้วย
โยโกฮาม่าด้วยแล้วแม็กก็เป็นแม็กแม็กใหม่สวยงาม
ครับ ครับ อือฮึ
ครับพี่เฉพาะยาง้กับแม็กก็หลายตังค์ละ
โอ สเปคยางมันเท่าไหร่นะตัวนี้ใส่ใส่เบอร์อะไรเข้าไป
เป็น
สองหกห้า
สองหกห้า
หกห้า
หกห้า อาร์สิบเจ็ด
อาร์สิบเจ็ด นะทับหกห้านะครับ
ใช่ มีเพิ่มไดชาร์จให้ด้วย
เหรอ
ครับหนึ่งลูกครับพี่ พิเศษอีกก็มีเนี่ยครับไดชาร์จ
ครับ
มีแอร์ด้วยนะพี่
ครับแอร์อะไรอ่ะ
แอร์ข้างหลัง
อือฮึ
แอร์ที่เปิดจากในรถได้ด้วย
แอร์รถยนต์แต่ใส่ไปอีกตู้หนึ่ง
ใช่ ใส่ไปอีกตู้หนึ่งด้านหลัง
โอ้โหจะเหมือนกับรถตู้อ่ะมีสองตู้
ใช่ครับ คือนอกจากคันนี้พิเศษแอร์มีสอง สองระบบเลย
ครับ
ทั้งแอร์บ้าน
ครับ
ทั้งแอร์รถยนต์
ครับ
นะครับ ที่อยู่ตู้หลังนะฮะ
อืมอืม
ตู้หลังเนี่ยจะมีทั้งแอร์บ้านแอร์รถยนต์ความหมายคือว่าถ้าระหว่างที่เราเดินทางเนี่ยเรากดปุ่มแอร์เนี้ย
อืม ครับ ครับ
ข้างหลังเย็นรอแล้ว
อ๋อ
ใช่ก็คือจะไม่เปลืองแบตละ
อืมฮึอืมฮึ
อ่าหรือเวลาเดินทางร้อนๆ
อืมอืมอืม ครับ
จอดตากแดด
ครับ
อย่างเราไปชายทะเลเงี้ยเรากดแอร์ข้างหลังเย็นละ
ครับ
เย็นเย็นเย็นไม่แพ้หน้ารถเลยครับ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเราใส่แอร์ไมโครบัส
อ๋อ
ข้างหลังครับพี่ถึงบอกว่าคันนี้จัดจัดเต็มมากพอขึ้นรถมานะครับ
ครับ
จุดแรกที่เราจะเจอก็คือ <coughs> แอร์บ้านครับพี่
ครับ
ไล่ลงมาก็จะเป็น sink ก็จะมีหน้าต่างนะครับ มีม่านและมุ้งในตัวครับพี่ทุกบานนะฮะ
ครับ
คันนี้มี safety ตัวถังดับเพลิงมาด้วยแล้วก็ถัดมาก็เป็นตู้เย็นมีแยกช่อง
อืม
freeze นะฮะ
ครับอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ครับ
ส่วนด้านหลังนะฮะน้ำหนักตรงนี้มันจะจะเยอะป่ะเรา balance ยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูว่าเราจัดแทงน้ำจะอยู่ด้านหน้าครับพี่อ่ารถก็เลยจะ
อ่าอ๋อ
balance นิดนึงครับผม
อ๋อ
มาดูห้องน้ำมันก่อนนะพี่
ครับครับครับมาตรงนี้แล้วก็
อ่า ที่พี่เห็น
คืออะไรฮะ
อลูมิเนียม composite ครับพี่
อ๋อ
ลายเหมือนกับเอ่อวอลเปเปอร์ไหมลายสวยมากครับทางเจ้าของนะฮะเป็นคนเลือกผมว่า
เออ ใช่ ครับ อือฮึ
ทั้งคันเลยเป็นสีเดียวเลย
ครับ ครับ
แล้วก็ผมว่าลายนี้สวยมากครับผม
อลูมิเนียม composite จริงๆนะฮะมันไม่ใช่ไฟเบอร์ไม่ใช่อะไรเลย
ครับ ไม่ใช่ลามิเนตครับ เป็นอลูมิเนียม composite ก็คือไม่มีไม่มีส่วนใดที่เป็นไม้เลยครับ
มีมีมีส่วนหนึ่ง
โอ้โทษทีฮะมีโต๊ะ
เออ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 
top กลางโต๊ะหนึ่ง
เออตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะฮะ
ยอมยอมให้ตัวหนึ่งฮะที่เป็นไม้สัก
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมฮะในรถคันนี้มีไม้ชิ้นนี้ชิ้นเดียว
ชิ้นเดียว ใช่ครับ เป็นไม้สัก
อ่าต้อง
ที่เหลือก็เป็นอลูมิเนียมหมด
อลูมิเนียมทั้งหมดผสมกับเหล็กนิดหน่อยโครงมันก็อาจจะเป็นเหล็กครับ
อ่าคงเป็นเหล็กใช่ครับผมแต่ว่าวัสดุปิดผิวเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด
อือฮึ อ่าฮะ ครับ
เปิดเข้ามาครับพี่
ครับ
ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกรุ่นที่ผมใช้งานมาตั้งแต่คันแรกครับพี่แล้วก็ใช้งานได้ดีก็เป็นแขวนผนังรับน้ำหนักได้เยอะ
ครับอ่าฮะ ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบกิโล
อ่า ครับ
ครับผม สัดส่วนพี่จะเห็นไหมว่าสูงมากเลย
อ่าสูง
ครับ เจ้าของก็ค่อนข้างสูงฮะ
หน้าต่างเปิดได้ไหมฮะ
หน้าต่างเปิดได้ครับพี่เพื่อความเป็นส่วนตัวนะพี่
อ่า ครับ
ปึ๊บอ่า
อ๋อนี่ไง
โอเค หรือมุ้ง
ครับ
ปึ๊บ มา
อ่าตัวนี้
อันนี้พัดลมระบายอากาศ
อ่ะ
ดูดเข้าแล้วเป่าออกในตัวครับพี่
ครับ
ยกขึ้น
ครับ
อ่า ดูดเข้าแล้วเป่าออกในตัวมี step ปรับได้
ครับ อ่ะ อ่ะในรถคันนี้มีพัดลมดูดอากาศตรงนี้ตัวเดียวป่ะ
เอ่อ
แค่ตรงนี้ป่ะ
ในห้องน้ำมีหนึ่งจุดครับพี่ใช่
แล้วข้างนอกก็มีอีกเหรอ
<coughs> ข้างนอกไม่มีแล้วฮะ ข้างนอกจะเป็นแอร์ละ
อ่าฮะ ก็คือเวลานอนกลางคืนเนี่ย
ใช่
เปิดตัวนี้ได้ไหม
ตัวเปิดตัวนี้ได้เลยครับ
แล้วก็แง้มประตูไว้สักนิดนึง
ใช่ครับ
เออให้มันดูดอากาศออกนะ
ใช่เพื่อไม่ให้อากาศมันชื้นภายในห้องน้ำฮะ
อ่าฮะ อ่า
ครับผม
มันจะมันจะเวลาเรานอนเนี่ยอากาศภายในมันก็จะได้โฟล์
ใช่เวลาเราอาบน้ำอุ่นเนี่ยพี่
อ่า
ก็จะมีไอน้ำขึ้นมาใช่ไหมฮะ เราก็เปิดเลย
อ๋อ อ่าฮะ
เปิดดูดออกไปเลย แล้วก็ไอน้ำก็จะไม่ไม่ได้เข้าไปในตัวรถ
อ่าใช่ใช่
ครับ วัสดุทุกชิ้นนะครับ อลูมิเนียมคอมโพสิตหมด
ครับอือฮึ
ครับ อันนี้เป็นลายที่เราเห็น
อ่ะขึ้นชื่ออยู่แล้วครับแล้วถ้าเกิดเป็นตี้มอเตอร์โฮมเนี่ยจะต้องเป็น
อลูมิเนียมเท่านั้นครับผม
รุ่น อลูมิเนียม คอมโพสิตด้วยนะครับไม่ใช่อลูมิเนียมแผ่นบางๆทำรถอะไรพวกนี้ทั่วๆไปไม่ใช่
อลูมิเนียมคอมโพสิต ครับ
อันนี้เกรดเขาเรียกว่าเกรดอะไรนะเกรด
ก็เกรด A เลยครับ
เออมันเป็นมันเป็นเกรดเกรดเกรดทำรถบ้านนะเนาะ
ใช่ครับ
คอมโพสิตนะฮะ
ถัดมาครับก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ
ครับ
อ่า นี่ช่อง service ครับพี่
ครับ
ทุกทุกคันจำเป็นจะต้องมีช่อง service นะฮะ
ครับอือฮึ
อันนี้ท่ออากาศครับพี่เอ่อถามว่าทำไมไม่มีกลิ่น
ครับ ครับอือฮึ
หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่มีกลิ่น
ครับ
ก็นี่แหละครับ ความลับก็คือว่ามีท่ออากาศจาก black tank ขึ้นมา
อื ม อ๋อ
ปล่อยข้างบน
อ๋
ลักษณะเหมือนบ้านเราครับพี่
อ อือฮึอือฮึ
ก็เลยไม่มีพี่เข้ามาจะไม่มีไม่ไม่ได้กลิ่นเลยครับผม
ครับ ครับ ครับจาก black tank เลยใช่ไหม
จาก black tank ขึ้นไปปล่อยบนหลังคาเลยฮะ
โอ้โห
ก็คือเหมือนบ้านเราอะครับ
ครับครับ
คือขึ้นไปข้างบนนะฮะจะเห็นท่ออากาศนะครับอันนี้จำเป็นมากครับพี่
ครับ อือฮึอือฮึ ครับอือฮึ
ครับ
อือฮึ
โอเค
แล้วการจ่ายน้ำของชักโครกอะครับ
การจ่ายน้ำของชักโครกนี่ครับพี่กด
สอง step
สอง step ถ่ายหนัก อันนี้ถ่ายหนัก อันนี้ถ่ายเบา
อ๋อฉี่เฉยๆใช้ถ่ายเบาหรือถ่ายหนัก
ครับ ถ้าฉี่เฉยก็คือเบา
ถ่ายเบาเนาะ
เบาอะ
เออ
อุปกรณ์ก๊อกอะไรก็ของ American Standard ครับ
ครับ ใช้ของดีหมดเลยนะครับอือฮึ
ครับผม อันนี้
กว้างคุณยาวเท่าไหร่ฮะห้องน้ำ
กว้างเคลียร์ในนะครับ
ครับ
อันนี้หนึ่งเมตรครับพี่
ครับอือฮึ
ด้านนี้หนึ่งเมตร ด้านนี้เก้าสิบ
อ๋อ
ครับ
กำลังดีเลย
กำลังสบายเลย
ครับ
แล้วก็เป็นตัว floor drain จะเป็นตัวรางเลยฮะ
ครับอือฮึ
สแตนเลสครับผม
ครับอ่ะโอเคห้องน้ำก็ประมาณนี้นะฮะสะดวกสบายมากๆเลย
ครับก็เป็น จุดขายของเราเลยครับพี่เรื่องขี้ๆนะพี่
โอ้จุกตี้นี่ก็เออ
ไว้ใจตี้เลยครับผม
ครับผมอ่ะประมาณนี้นะฮะโซนฝั่งด้านหลังอันนี้คือด้านหลังรถนะ
ครับ ด้านหลังรถครับพี่
ครับประมาณเมตรกว่าๆเนี่ยใช้เป็นทั้งครัวเป็นทั้งห้องน้ำเป็นทั้งอะไรทุกอย่างเลย
ครับผม ส่วนกลางเนี่ยจะเป็นห้องนั่งเล่นครับพี่ช่วงนี้ปรับเป็นที่นอนได้ครับพี่ตัวนี้ปรับไฟฟ้า
ครับ อ่าฮะ นอนได้สองคนตรงนี้
ปรับลงนะครับแล้วก็เอาเบาะมา
อ่าฮะ อือฮึ
วางเป็นที่นอน
อ๋อโอเคโอเคเคยเคยเคยเห็นหลายคนแล้วถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นนะฮะยังเป็นตัวหมุนอยู่ใช่ไหม
ครับผม ยังเป็นตัวหมุนอยู่ฮะ
อ๋อเป็นรุ่นเก่า
ใช่ ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่
นะครับอือฮึอือฮึตรงนี้นอนได้สองคนนะครับเป็นห้องนั่งเล่นได้นะครับ
ครับผม ใช่ตรงนี้ที่นอน
ใหญ่มาก
พี่ ใหญ่มากเพราะอะไรรู้ไหมพี่
อ่าฮะ
ใต้นี้ครับพี่ ตรงนี้
อ่าฮะ
มีแทงน้ำ
อ่าฮะ
ร้อยห้าสิบลิตร
เฮ้ยเดี๋ยว
สองถังสามร้อยลิตรครับพี่
พี่ถามนิดนึงอันนี้มันเป็นรถหัวเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วทำไมได้ที่นอนใหญ่ขนาดนี้อะ
ก็ก็อย่างที่ผมบอกครับพี่ คือ พอหัวนอนมาใช่ไหมครับ
ครับ
จะได้ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบเซน
ครับ
นะครับ แต่ใต้ใต้ตรงเนี้ยจะเป็นถังน้ำหลังคารถประมาณแถวนี้ครับพี่
อือฮึ หลังคารถสุดแค่ตรงไหน อ๋อตรงนู้นแล้วใช่ไหมอ่าฮะ
ใช่ ตรงนี้เลยเป็นถังน้ำครับพี่ใต้นี้เป็นถังน้ำ
อ๋อถังน้ำครับครับ
ร้อยห้าสิบลิตร
ครับ
สองถังซ้ายขวา
อือฮึ
สามร้อยลิตรพี่
นี่เราทำ balance ใช่ไหม
ใช่
ทำ balance น้ำหนักด้วย
เมื่อกี้กลับมาคำถามที่พี่ถามผมว่าเหมือนข้างหลังจะหนัก
อ่าฮะ อ่า
แต่จริง ๆ แล้วตรงนี้
อ๋ออือฮึ
ส่วนที่หนักที่สุดของรถจะอยู่ตรงนี้ก็คือมี
อย่างนี้เราต้องโหลดน้ำไปตลอดเวลาปะ
ไม่จำเป็นครับพี่
เพื่อให้มัน balance อ่ะ
ไม่จำเป็นฮะก็คือ
อ่าฮะ แล้วมันจะหนักเหรอถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าไม่มีน้ำอะ
หนักอยู่แล้วครับพี่เพราะว่าในส่วนที่เป็นน้ำหนักจะมีแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่ง
เหรอ อ๋อ
จะอยู่ตรงกลางนี้
แบตเตอรี่อยู่กลาง
ใช่น้ำอยู่ซ้ายขวาฮะ
เออ ครับ อือฮึ
ครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันค่อนข้างร้อน
ครับ
นะฮะก็เพราะเอ่อพอระบายความร้อนซ้ายขวาเนี่ย
อือฮึ
เอ่อส่วนที่เป็นน้ำเนี่ยก็ช่วยได้
อ๋อ
ครับ ไอไอก็จะระเหยได้ไวนิดหนึ่งครับผมแต่ยังไงก็ตามมีช่วงรูระบายอากาศ
ครับ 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 ครับ
เยอะนิดหนึ่งนะครับพี่
อ่ะ
อ่ารูระบายอากาศ
ครับ
แล้วก็มีตัวนี้ครับ อ่า
อ่า อันนี้
เป็นช่อง service
ไฟไฟนะ
ใช่ครับผม
ข้างในเป็นไฟ ไฟตัวนี้รถคันนี้กี่กี่โวลต์กี่แอมป์ฮะ
ก็รุ่นนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์ หกร้อย แอมป์ครับพี่เพื่อที่ใช้ไดชาร์จเข้ามา
อ๋อหกร้อย อือฮึอือฮึอือฮึ
ครับผม ใช่
ครับ
อ่า มาดูตัวนี้คันนี้พิเศษกว่าคันอื่น
ครับยังไงฮะ
มีแอร์ไมโครบัส
อ๋อ นี่ไง นี่ไง ที่เมื่อกี้ตี้บอก
ถ้าเกิดเราขับรถนะครับ
ครับ
กดปุ่มแอร์ที่หัวรถนะครับ
ครับ
แอร์ไมโครบัสตัวเนี้ยทำงาน
อ่าฮะ
คือเราจะไม่เสียแบตเตอรี่เลยพี่
อ่า
เราจะเย็นนั่ง คือถ้าเกิดจะเอ่อไปจอดเนี่ยเย็นๆสบายเลยระหว่างเดินทางเนี่ย
ครับ ครับ
จะนั่งเย็นๆสบายโดยที่เราไม่เสียแบตเตอรี่เลย
อืม
จะใช้เอ่อน้ำยาจาก
อ่าฮะ
รถยนต์
อ่าเหมือนกับรถตู้ที่มีสองตู้อะนะเออ
ใช่ อารมณ์นั้นเลยครับพี่
อ่าฮะ
อันนี้รุ่นนี้เป็นของเอาไมโครบัสมาใส่เลย
ครับ
เย็นโอ้โหเย็นเจี๊ยบเลยครับอันนี้
เย็น อันนี้ยอมรับมากเหมือนกับเหมือนกับของอ่า
ครับ
VOYAGER อันนี้ขอขอพาดพิงนิดนึงนะครับเขาก็ใช้ของไมโครบัส
ครับ ครับ อ่า
ที่เป็นของ Toyota เหมือนกัน
ครับผม
นะครับนั่นน่ะเย็นฉ่ำเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เวลารถวิ่งก็เปิดเปิดมาด้านหลัง
วิ่งเปิดช่วยใช่ครับ
ครับ
คันนี้เลยผมว่าจัดเต็มมาก
ครับ อือฮึ
ครับผม
อือฮึ
แล้วก็พี่อิทเห็นไหมครับเอ่ออลูมิเนียม
ครับครับ
composite แต่ว่ามันโค้ง
เออโค้งได้นิดนึงนะ
ดีไซน์โค้งนิดนึง
อือฮึอือฮึ
คันนี้จะเป็นดีไซน์โค้งนิดนึง
ครับ อือฮึ
ครับ โอเค
อ่า
จัดเต็มไหมครับพี่
เออ เต็มจริงๆนะฮะคันนี้
ครับหันมาด้านนี้เลยครับพี่
ครับ อือฮึ
ระบบนี่ครับ black tank grey tank แล้วก็ถังน้ำดีครับพี่แปลว่า
ครับ ครับ
black tank นี่ยังไม่ได้ใช้ครับพี่ยังไม่ได้ถูกใช้
ครับ ครับ
grey tank ก็ยังไม่ได้ใช้ ถังน้ำดีเติมไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับพี่
ครับ อือฮึ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ สามร้อย ลิตรนะก็ประมาณเอ่อร้อยเจ็ดสิบ
โอ้
ลิตร
อือฮึ
ครับ
โอ้โห
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ลิตรประมาณเนี้ย
อือฮึอือฮึถังน้ำดีสองถัง
ครับ ใช่ครับ
ถังละร้อยห้าสิบเหรอ
ครับ ถังละร้อยห้าสิบสองถังครับพี่แนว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 ตั้ง
อือฮึ แล้วต่อพ่วงเข้าหากันไว้สอง
พ่วงเข้าหากันไว้
สองสองถังนี้หมายถึงว่าถังหนึ่งยุบก็แป๊บเดียวมันก็จะไหลมาหารวมกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
พ่วงถึงกันครับเพราะเวลาเราเติมเนี่ย
อืมอืม อืม
เราจะเติมแค่ถังเดียว
ทางเดียว
น้ำเข้าถังเดียวแล้วก็ไหลถึงกันฮะ
เออ สามร้อยลิตร
ครับผม
คุณผู้ชมถ้านึกไม่ออกนะ เคยเห็นถังสองร้อยลิตรไหมถังน้ำมันสองร้อยลิตร ถังเหล็กอะถังอะไรพวกเนี้ยเออ
ใช่ใช่อันนั้นน่ะเหลือๆเลยนี่มากกว่านั้นอีก
อันนั้นสองร้อยลิตรนะ
อันนั้นสองร้อยลิตรอันนี้สามร้อยลิตร
อันนี้สามร้อยอ่ะ โอ้โห
เหลือๆครับ
จะใช้กันยังไงหมดวะเนี่ย
ครับแต่ว่าเวลาเดินทางจริงนะพี่
อือฮึ
อาบน้ำกันอ่ะสี่คนอ่ะแป๊บเดียวนะพี่
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
สี่คนแป๊บเดียวก็จะสองไม่เกินสองวันอ่ะต้องเติมละ
ครับ อือฮึ
ครับผมอันนี้ถ้าจำไม่ผิดผมแน่มีตู้เซฟพี่
ไอ้ยา
มีตู้เซฟ
ครับ เออ มีตู้เซฟให้ด้วย
อ่าแล้วก็มีช่องช่องเก็บน่าจะเป็นช่องเก็บอาวุธปืนตรงนั้น
เออ เออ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 
ครับ
นะฮะได้ด้วยนะครับ แต่พี่ชอบที่สุดเลยก็คือ ที่นอนมันใหญ่จริงๆอะ
ครับโหใหญ่แบบใหญ่ใหญ่ใหญ่เวอร์เวอร์เลยครับพี่
โอ้
คันนี้ <laughs> คันนี้นี่นอนแบบเวอร์เวอร์เลยเวอร์วังมาก เนี่ยครับพี่
สามคนอ่ะ สบายสบายอ่ะสามคนนี่นอนแบบสบายสบายเลยนะ
เหลือๆเลยครับพี่
เออ
ผมนอนได้สามสี่คน
ถ้าคนเล็กๆนี่ตัวเล็กๆนี่นอนสี่คน
ถ้าสี่ตัวเล็กๆนี่สี่คนถ้ามีเด็กนะ
สี่คนนะใช่
ถ้าเด็กเนี่ยนอนได้สี่คนเลยครับพี่
ใช่ พ่อแม่ลูกนะ นอนได้สบายเลยนะครับ
ใช่ครับ
เนี่ยนอนฝั่งเนี้ยเออ
ครับเนี่ย นอนฝั่งนี้ก็ยังได้ครับพี่
นอนลักษณะแบบนี้เลยนะ
ถ้านอนแนวนี้ก็ยังได้ครับพี่
เออ ได้นะ
นะครับ
เหลือๆเลยอ่ะ เท้านี่ยังเหลือเลยอ่ะ
ครับ
โอ้แล้วมันก็ สี่คนอ่ะ
ใช่เหลือๆเลย
แม่นอนซ้ายสุด พ่อนอนขวาสุดลูกนอนกลาง
ขวาสุด ตรงกลาง
นอนกลางได้สองคนเลยนะ
ครับ
โอ้โห พิเศษจริงๆ อ่ะ มีซันรูฟอ่ะ
ยังอีกยังไม่จบผมบอกแล้วคันนี้แบบจัดเต็มมาก
อ่ะ ครับ
อ่าพี่
โอ้ยอยากเป็นเจ้าของ
ซันรูฟมีม่านและมุ้งในตัวนะพี่
ครับ
open air ได้
โอ้โห
ปึ๊บเปิดขึ้นไป
โอ้โห ขึ้น
ปึ๊บ
ขึ้นไปข้างบนได้อีกนะ
ขึ้นไปข้างบนได้อีกแล้ว
เออ โอ้โห
พี่แอบขึ้นมาดูไหมมีแผงโซลาร์เซลล์
อ๋อโอ้ยคุณผู้ชมฮะ
มีแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่
มีแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็มีมีพัดลมพัดลมตรงนู้นพัดลมระบายอากาศใช่ไหม
แบบฟิล์มบาง ใช่ครับพัดลมระบายอากาศห้องน้ำครับพี่
เออ โอ้โห
คันนี้ไม่ไม่ขึ้นไปเล่นนะพี่แต่ใช้ทำงานจริง
ครับ ครับ นะฮะ
ก็คือติดโซลาร์เซลล์เลยฮะ
เออ
วิธีปิดง่ายๆครับพี่ก็คือดึงลงมาอย่างเงี้ยปุ๊บ
ครับอือฮึ อ๋อ ล็อกไปล็อกปุ๊บ
ล็อกเลย แค่นี้เอง
อยู่แล้วแค่นี้
อยู่แล้ว
เออ
นอนอ่าอันนี้เรามาถ่ายกันช่วงเย็นก็เตรียมเห็นเนี่ยเห็นดาวแล้วพี่
ครับครับ อือฮึอือฮึอือฮึ
เริ่มมองเห็นดาวแล้ว
เออ
โอ้สวยมากมากคันนี้ผมว่าดีไซน์เขาจบมากอ่ะ
เออ โอ้โห อืม
ครับเพราะว่าการที่มีซันรูฟเนี่ยมันก็ขึ้นไปเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายครับ
ครับ ครับ
เป็นอีกคันหนึ่งที่ทางตี้มอเตอร์โฮมแบบจัดเต็มมาก
อืมอืม
ครับผมยังไงฝากชมผลงานนะครับของตี้มอเตอร์โฮมนะครับทั้งรถคันนี้แล้วก็รถคันต่อๆไปนะครับ รวมถึงอะไหล่ที่เรามีจำหน่ายด้วยนะครับ หน้าเพจ Facebook ของเรานะครับผมในอนาคตเนี่ยแบรนด์ของตี้มอเตอร์โฮมนะครับก็คือทุกคันจะไม่เหมือนเดิมเลย เพราะว่าเจ้าของแต่ละคันแต่ละคนจะเป็นเอกลักษณ์ของของเขาเองนะฮะ
ครับ อือฮึ อือฮึ
คือของเราจะไม่ได้มีแบบมาตรฐานก็คือเราจะทำทุกคันให้ให้เป็นเอกลักษณ์ของลูกค้าทุกคนอยากให้ติดตามกันนะครับก็จะมีแปลกๆใหม่ๆ
อือฮึ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นไอเดียของทางเจ้าของรถนะครับเป็นหลัก ถ้าเกิดใครอยากเห็นผลงานแปลกๆนะครับไอเดียใหม่ๆนะครับของทั้งเจ้าของทุกๆคนนะครับของที่ผ่านมานะครับของตี้นะครับก็ฝากช่องของตี้มอเตอร์โฮมด้วยครับผมครับยังไงขอบคุณมากครับสวัสดีครับ